สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม มื้อนี้ เข้ามาอยู่ที่ แยกประตูน้ำนะครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศ ทางเมืองกรุงให้ พี่น้องได้ชมกันครับ อันนี้จะเป็นแยกประตูน้ำนะครับ เบื้องไกลๆก็สิเป็นตึกใบหยกนะครับ เอ่อจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ อ่ามีทั้งหมดอ่า แปดสิบแปดชั้นครับ แต่ก่อนเชฟไทบ้านก็เคยเห็นงานอยู่นี่แหละครับประมาณเกือบ หกเจ็ดปีครับ อ่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วครับ แต่ก่อนผมเห็นงานอยู่ชั้นพุ่นละชั้นแปดสิบครับ ของสูงๆที่เราเห็นไปครับ วิวสวยครับบรรยากาศดีครับตรงนี้ท่านพี่น้อง เอ่อผู้ใดอยู่ใกล้หรือมีโอกาสได้มาแวะมาเที่ยวก็ มาชมได้ครับ กับบรรยากาศตึกสูงๆงามๆกับวิวสวยๆครับ มองไปไกลๆก็งามเหมือนครับ มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหกนะครับ เป็นวันมาฆบูชาครับ ยี่สิบหกมันมือครับพี่น้อง ช่วงนี้รถนาซิบหลายเพราะว่าเป็นวันหยุดพร้อมครับ กับบรรยากาศอยู่ตรงนี้ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรง เป็นคลองแสนแสบนะครับ อันนี้จะมีคลองแสนแสบครับเป็น สะพานเฉลิมโลก ครับตรงนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับจะมีเรือแล่นน้ำครับ เพราะว่าคนกรุงเทพส่วนมากบางคนก็นั่งรถเมล์หรือไม่ก็สิเป็น นั่งเรือก็ได้คือกันครับเพราะเรือมันเดินทางง่ายเนาะรถบ่ค่อยติดปานใด พี่น้องคนทั่วไปก็เลย ใช้เรือในการเดินทางไปเฮ็ดงานไป ทั่วไปครับ นะครับอันนี้จะเป็นคลองแสนแสบนะครับคลองแสนแสบเนี่ยก็ สิเริ่มต้นตั้งแต่แถวปากคลองนะครับ ปากคลองตลาดอยู่แถวสนามหลวงนะครับ ไหลยาวมาเลยครับที่สุดอยู่แถวบางกะปินะครับ บางกะปิอยู่แถวอ่า อ่า อ่า อื่นอย่างนะครับแถวไอ้ ไอ้แยกลำสาลีนะครับอยู่แถวนั้นนะครับสิไปจบอยู่หัน ระยะทางไกลพอสมควรครับ สำหรับคลองแสนแสบนี่ มองไปไกลทางผลสิเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อันนี้สิเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ครับฟังผล มื้อนี้รถอาจสิบ่ได้หลายปานใดนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเอ่อมื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันมาฆบูชา ปกตินี้รถสีหลายกว่านี้นะครับมื้อนี้ถือโอกาสก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกัน กับบรรยากาศ แถว เป็นแถวนี้ถือว่าเป็น โซนเศรษฐกิจแห่งหนึ่งของ กรุงเทพคือกันนะครับ เพราะส่วนมากก็สิมีโรงแรม มีห้างทั่วไป แล้วก็สิมีนักท่องเที่ยวพร้อมนะครับเพราะถ้าเป็นปกติถ้าเป็นแต่ก่อนก่อนสิมีโควิดก็ สิมีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่สิเป็น ประเทศจีนนะครับ แต่ทุกวันนี้หลังจากโควิดมา แทบสิบ่มีเลยครับประตูน้ำกลายเป็นพื้นที่ที่ เงียบไปเลยนะครับแต่ก่อนนี่สิ ผู้คนที่พลุกพล่านหลายกว่านี้นะครับ อ่าที่เห็นนี่ก็โรงแรมเหมือนกันครับโรงแรมอมรี โรงแรมใบโยกอันนี้ก็จะเป็นโนโวเทลครับผม โนโวเทลแพลทินัมครับ เศรษฐกิจหลักๆอยู่แถวประตูน้ำกับซิมี่เป็นอันนี้นะครับเป็น เสื้อผ้านะครับส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าตลาดทรงหันผู้ใดอยาก ซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังไปขายกะ มาได้เลยครับแถวนี้แหละครับ ซื้อในราคาเหมาโหล แล้วก็ไปขายปลีกต่ออีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับโซนนี้แหละครับ หรือท่านไหนสนใจแบบไหนกะ เอ่ออยากเฮ็ด ธุรกิจเฮ็ดเอ่อ แบบไหนเพิ่มเติมสอบถามได้ครับ เชฟไทบ้านเอ่อพอจะแนะนำให้ได้ครับ บรรยากาศทั่วไปครับ ตัวน้ำ อันนี้ก็จะเป็นทางเรือนะครับเรือประทัดมานะครับเดี๋ยวถ้าเรือมาเดี๋ยวผมจะท้ายให้เบิ้งนะครับพี่น้อง กับบรรยากาศสดๆเลยครับ ชีวิตคนส่วนมากก็ออกหางานเฮ็ดงานกันนะครับ ว่าคนกรุงเทพส่วนมากเขาก็ มีแต่คนต่างจังหวัดต่างท้องถิ่นแล้วครับ มีแต่คนต่างถิ่นส่วนมากมาอยู่กรุงเทพกันแล้วก็มา หาเฮ็ดการเฮ็ดงานกัน เพื่อหารายได้ให้เจ้าของนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเรือนะครับตอนนี้เรือมาแล้วครับ อันนี้เรือตอนนี้แล่นมาจากทางเอ่อ ต้นทางมาทางไอ้บางกะปินะครับ อันนี้ก็สิแล่นไป ปากคลองตลาดนะครับสุดสายเท่านึง ครับบรรยากาศเรือคลองแสนแสบ แต่ก่อน เชฟไทยบ้านนะเคยนั่งด้วยกันครับแต่ก่อนนะเคยนั่งไปเฮ็ดงานอยู่แถวตลาดโบเบก็นั่งเรือเลยนะครับเพราะว่า มันสะดวกในการ เอ่อ เดินทางเพราะว่ารถบ่ค่อยติดพร้อมนะครับ ค่าโดยสารก็บ่แพงปานใดครับ ถือว่า โอเคพอประมาณเพราะว่าไอ้เป็น ใช้ชีวิตในการเฮ็ดงานก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเนาะครับ อันนี้ก็บ่ได้แพงปานใดสะดวกพร้อม ความปลอดภัยก็ถือว่าโอเคครับ คะแนนเต็มร้อยผมมาผมให้ประมาณ เก้าสิบไปครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้เรือจอดท่าแล้วครับ ช่วงนี้คนบ่ค่อยหลายนะครับปกติถ้า เอ่อช่วง เอ่อเวลาเร่งด่วนยามซอๆจังสี่นี่ปกติคนหลายนะครับ แต่มันนี่ก็เป็นวันหยุดพร้อมนะเพราะพี่น้องส่วนมากคนกะสิออกไปหาเที่ยวกันต่างจังหวัดบ่ค่อยมีผู้ใดอยู่ เอ่อกรุงเทพปานใด ปกตินี่คนสิหลาย อ่าตอนนี้เรือก็สิออกไปแล้วครับ มองภาพรวมถือว่า โซนกรุงเทพตอนนี้ก็ถือว่า เงียบไปคือกันนะครับ บ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนนี่คึกคืนกว่านี้คนหลายนักท่องเที่ยวก็หลาย คนจีนก็หลาย เสมอสีบ่ค่อยมีเลยครับคนจีนส่วนมากจะมีแต่คนไทยแล้วก็ เอ่อต่างชาติปะปายเล็กน้อยบ่ได้หลายปานใด บรรยากาศทั่วไป โดยรอบครับ อย่างไรก็ฝากพี่น้อง กดติดตามน้ำเน่นะครับสำหรับ ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้กับเพจเชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ มีสองช่องทางให้พี่น้องได้ติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ